เขาบอกมาว่า ในชีวิตคนเราอะ ไม่ว่าจะรวย หรือจน ไม่ว่าวันนี้ จะสุข หรือทุกข์ จะเหนื่อยหรือจะสบาย คนทุกคน ก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เออ มันก็จริง แล้วเขาก็บอกมาอีกว่า การที่เรา จะไปเอาชนะคนอื่น มันเป็นเรื่อง ง่าย เพราะการแข่งขันกับคนอื่นมันมีแพ้มีชนะ แต่ถามว่าความสุขจริงๆของชีวิต เราต้องแข่งกับใครกันแน่ แข่งกับตัวเองค่ะ เกิดมาตอนนี้อายุก็ เริ่มที่จะ ยิงแย้มแย้ม